สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลายทั้งในประเทศและนอกประเทศและวันนี้เราจะมาแนะนําแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับโดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า2ดีที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทถึงสุกและในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้างไปวิเคราะห์กันได้เลยครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิมเราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า2ดีกันอีกเช่นเคย โดยวันนี้จะเป็นรอบของวันที่11มกราคมปี2566ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายนะครับและเช่นเคยเราขอแจ้งผลาะวันในงวดก่อนหน้านี้ในรอบวันที่10มกราคมที่ผ่านมาโดยผลหวยพมา่าสองดีในรอบวันที่10มกราคมในช่วงเที่ยงได้แก่ -65 และช่วงบ่ายได้แก่1 0คราวนี้มาดูแนวทางประจําวันนี้กันครับโดยเลขเด่นประจําวันที่11มกราคมนี้ได้แก่3และ4แบ่งเป็นเลขเด่นตัวหลักคือ3เลขเด่นตัวรองคือ4และยังมีเลขนิ้น2ตัวที่น่าสนใจได้แก่ 34 3 3 31 37 38 40 41 42 46และ49อีกทั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก4ชุดได้แก่56 01 17และ98และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพม่า2ดีประจำงวดวันที่11มกราคมปี2566ทั้งช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายโดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษ และวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสียงโชคด้วยนะครับขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางติดอยู่กับกระเป๋าเสมอส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดก็ขอตัวลาไปก่อนครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดในครั้งต่อไปวันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ